วันนี้ที่จังหวัดปัตตานีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนความก้าวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศรีราอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอยะรังซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาให้แก่ราษฎรเป็นการเร่งด่วนเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังและพื้นที่ทำการเกษตรขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดำเนินงานพัฒนาตามแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่องซึ่งเริ่มจากการจัดสรรที่ดินและขยายผลไปยังการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมพื้นที่โครงการซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาการเกษตรและส่งเสริมอาชีพเช่นการเกษตรแบบผสมผสานการเลี้ยงสัตว์การแปรรูปผลผลิตรวมถึงการจัดตั้งกลุ่มทำขนมและกลุ่มปักผ้าคลุมผมเป็นต้น นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมศึกษาดูงานตามโครงการต่างๆเช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ในการทำการเกษตรด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการมีส่วนร่วมของประชาชนจะทำโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับและประยุกต์ใช้มุ่งเน้นวิถีชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียงส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านทุ่งนาพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโคกโพซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่นางวิภาวดีประทีปราษฎรหมู่ที่หกตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีได้มีหนังสือขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานโครงการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลนาประดู่ ต่อมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำนักงานกปร.ได้อนุมัติงบประมาณให้กับกรมชลประทานเพื่อใช้ในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการดังกล่าวจะสามารถส่งน้ำสนับสนุนด้านการอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งให้แก่ราษฎรหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่หกตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพได้ถึงห้าชุมชนและจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีโดยจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างทั่วถึง สำหรับจังหวัดปัตตานีปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและด้านการส่งเสริมอาชีพรวมทั้งสิ้น เก้าสิบหก โครงการ